สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ น้องวิน วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ น้องวิน จะมาแนะนำน้องคนแรกนะคะ คือน้องวินเนาะ น้องวินเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะอธิบายคร่าวๆว่าน้องวินคือใครนะคะ โอเคค่ะ น้องวินคือนักเรียนคนที่2ที่ไปจากอิจิบังนะคะ ส่งไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เป็นออฟฟิศตอนแรกๆเลยค่ะ อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะ น้องมาเป็นคนเปิดประเดิมอิจิบังเลย เริ่มเรียนด้วยกันเนาะ น้องวินตอนนั้นเนาะ แล้วก็
ข้างหลังนี่เป็นห้องเรียนนะ
ใช่ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราย้ายไปที่ตึกใหม่ที่แถวนิมมานนะคะ น้องวินก็ยังอยู่กับเราก่อนที่จะไปญี่ปุ่น อันนี้ใกล้จะเดินทางแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นน้องวินก็เดินทางไปเรียนญี่ปุ่นเป็นรุ่นที่2ของอิจิบังนะคะ ปี 2013 ผ่านมาแล้ว 7 ปีนะคะ
ครับ
ก็นี่ค่ะยังเป็นอ้อๆกันทั้งพี่ปุ๊กและน้องวิน
ครับ
<laughs> นะคะ
อ๋ออ๋อเลย
หน้าตาเรายังเด็กมาก วันนั้นตื่นเต้นไหมน้องวินวันที่เดินทาง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น พี่ก็ตื่นเต้นมากเลยไปส่งน้องตื่นเต้นมากๆนะคะ
เต้น
แล้วก็อันนี้เป็นวันที่น้องไปเริ่มเรียนที่นู่นวันแรก นะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆในการเรียนภาษาเนาะอ่ะทีนี้ทำไมพี่ถึงเลือกน้องวินมาคนแรกนะคะ
ครับ
น้องวินเป็นนักเรียนตัวอย่างของทุกคนเลยอะค่ะ คือการไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วคือแบบว่าใช้ชีวิตเรียนอยู่ได้
ขอบคุณครับ
6-7 ปีนี่คือ เขาเรียกว่ายังไง
อืม
คนไทยที่ญี่ปุ่นเคยบอกพี่ปุ๊กว่าอยู่ญี่ปุ่นนานๆได้ ไม่รวยไปเลยก็บ้าไปเลย มีอยู่2อย่าง
โอ้ยนี่บ้าบ้าเข้าขายบ้าไปเลย
น้องวินจะเอาบ้าเหรอ น้องวินจะต้องรวยไปเลยนะ ถูกไหม
รวยไปเลยนะ
ใช่รวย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 
ครับ
ซึ่งพี่จะมาสัมภาษณ์วันนี้คืออยากรู้ว่าทำไมน้องสามารถมาอยู่ญี่ปุ่นได้จนถึงขนาดนี้
ครับ
น้องวินต้องบอกว่าน้องวินเป็นคนที่เรียนเองใช่ไหมคะ หาเงินเรียนเอง แล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
โดยที่ไม่รบกวนทางบ้านเลยถูกไหม
ครับ ครับ
ใช่เนาะ แล้วก็น้องวินผ่านมาถึงจุดนี้ยังไง และจุดไหนที่แบบว่าเกือบทำให้หลุดไปแล้วหรือยังไง วันนี้เราจะมา
เออ
ถามน้องเป็นอย่างเป็นอย่างกัน พร้อมแล้วนะน้องวิน คำถามแรก อันดับแรกเลยทำไมน้องถึงคิดอยากจะไปญี่ปุ่นคะ
ครับ ตอนคือตอนนั้นเนี่ยคือครอบครัววินนะคุณแม่ก็ทำเป็นเคยเป็นไกด์คนญี่ปุ่นเนาะ ก็รู้จักคนญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็เหมือนว่าเป็นประเทศที่อยากไปอยู่แล้วเนี่ยครับถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนเนี่ยคิดในใจนะครับก็อยากเรียนภาษาที่สองที่สามเพิ่มด้วยนอกจากภาษาอังกฤษนี้ แต่ความจริงแล้วก่อนที่จะมาเจอจีบังเนี่ยเคยไปเรียนอีกที่หนึ่งแต่ว่าดูแล้วเหมือนว่าเขาไม่ได้แนะแนวเรื่องศึกษาต่อฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยหาที่เรียนแล้วก็มาเจออิจิบัง ขับฟีโน่วื่นไปเจอ
ค่ะ <chuckles> แล้วเราก็มาเจอกันในวันนั้นใช่ไหม
อะ เจอป้ายสอนภาษาญี่ปุ่นใช่จากนั้นมาก็กลายเป็นเรียนที่นั่นมาตลอดเนี่ยครับความจริงตั้งใจว่าจบมหาลัยที่ไทยก่อนแล้วค่อยมา
ค่ะค่ะ
แต่พอคิดไปคิดมาเออถ้าเราตัดสินใจจะไปแล้วเนี่ย ก็รีบไปเลยไม่ดีกว่าเหรออะไรคิดในใจ
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นน้องวินเรียนมหาลัยได้ประมาณปีสองปีหนึ่งใช่ไหม
ก็เลย
หรือปีสอง
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งพอจะขึ้นใกล้จะขึ้นปีสองใช่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเนาะ ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นพี่ก็ให้คำแนะนำน้องวินว่าถ้าน้องวินคิดว่าจะเรียนจบมหาลัยแล้วจะไปเรียนที่ญี่ปุ่นน้องวินก็ไปตอนนี้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถูกไหม
อืม ใช่ใช่
อ่าใช่
ก็รีบไปอืม
แล้วเราก็จับมือกันเขียนอะอีอูเอโอกันถูกไหม
ใช่
ใช
<laughs> ก็ไปแล้วก็พัดตารางเรียนกัน
่ อ่า ใช่ค่ะก็คือด้วยความที่ว่าแม่คุณแม่เคยทำงานกับคนญี่ปุ่นอยู่แล้วมาเคยมาประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ฝันไว้ด้วยก็เลยมีโอกาสได้ไปก็เลยคิดจะไปเนาะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะแล้วทีนี้ตอนนั้นเป้าหมายของน้องน้องตั้งเป้าหมายไว้ยังไง
ใช่ครับ ครับ คือคิดในใจเป้าหมายใหญ่นะครับก็คือเรียนจะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนโรงเรียนสอนภาษาให้ได้ก่อน
ค่ะ
ก็คือวีซ่าแม็กสุด2 ปีก็ตั้งใจว่าจะเรียนให้ครบ2 ปี ครับ
ค่ะ
เป็นเป้าหมายครั้งเริ่มแรกที่ ไปเรียนนะครับ
คือตั้งไว้มองไว้ถึงแค่ step มหาลัยที่ญี่ปุ่นเนาะ ถูกไหมคะ
ครับผม
โอเคโอเคค่ะตอนเตรียมตัวไปน้องวินมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ ก็คือ อยู่กับอิจิบังเป็นหลักเลยนะครับเรื่องวางแผน
พี่จำได้ว่าวัน
อันนี้ไม่ได้พูดเลยนะพูดจริงๆเพราะคิด
ที่เรากินนอนด้วยกันเลยเนาะอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย
ใช่คิดเองวางแผนเองไม่ได้เลยตอนนั้นเรื่องที่ปุ๊บหมดเลยเพราะว่าเรื่องเรียนเนี่ยก็ต้องเรื่องเรียนก็ต้องอยู่เรียนที่อิจิบังเรื่องวีซ่าเรื่องที่พัก
ค่ะ
เรื่องโรงเรียนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วเครื่องบินคืออิจิบังจัดการให้อะครับ
คือพี่ประทับใจน้องวินตอนนั้นเป็นนักเรียนที่มาเรียนสมมติว่าน้องวินเรียนตอนเช้าเสร็จปุ๊บตอนบ่ายน้องวินก็ไม่ได้กลับห้องกลับหอคือนั่งทำการบ้านหรือทวนเธอก็จะขยันมากพี่ก็จะเมาส์มอยน้องวินไปอ่ะเพลงญี่ปุ่นอย่างนั้นอย่างนี้พลิกทั้งหมดที่พี่มีก็คือถ่ายทอดให้น้องวินหมดคืออยู่ด้วยกันทั้งวันนั้นวินว่างวินก็ไม่กลับก็คือมานั่งทวนภาษาญี่ปุ่นอะไรด้วยกัน
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ อืม
น้องวินเรียนจนกว่าจะเดินวันเดินทางเลยเนาะ
ใช่จนวีซ่าออกก็ยังมีเรียนอยู่
ตอนนั้นน้องวินจบ เรียนตั้งแต่ไออูจนถึงมีหน้าบทอะไรนะ
เรียน มินะ1 ถึง 4จบมาเลยครับพี่ปุ๊ก
แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินทางซึ่งน้องวินมีเพื่อนไปโรงเรียนเดียวกันอีกคนหนึ่งชื่อน้องอายเนาะ
ใช่เป็นรุ่นพี่1 ปีครับ
ค่ะทีนี้ในระหว่างเรียนภาษาน้องวินได้ทำงานพิเศษไปด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่มันเป็นยังไงเอ่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออก็ไปเรียนภาษาแค่4 ชั่วโมงอะเนาะหลังจากนั้นเราก็ต้องหาเงินกินค่ากินค่าใช้ค่าเรียนเองนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเป็นยังไงคือเหนื่อย คือแทบไม่มีเวลาสนใจอะไรเลยนอกจากเรียนทำงานเรียนทำงานเรียนทำงานเก็บเงินอยู่อย่างเงี้ยฮะวนอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าการทำงาน มันได้ฝึกใช้ภาษาจริงมันได้ฝึกฟังได้ฝึกพูด
อืม
ได้ใช้ภาษานะครับ
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นการฝึกภาษาไปในตัวด้วยการทำงานพิเศษได้รู้จักคนญี่ปุ่นรู้จักคนไทย เพิ่มเครือข่ายคนรู้จักเราด้วยนะครับ
อ่าฮะ
อืมใช่
น้องวินแบ่งเวลายังไงคะในการเรียนกับการทำงานพิเศษ
ก็ คือ เวลาทำงานเนี่ยวินจะเข้างานส่วนใหญ่เนี่ยมันจะวินโอกาสโชคดีคือได้เรียนช่วงเช้า คือเรียน9 โมงเลิกเที่ยง45ถ้าหลังเวลาเหลือชั่วโมงที่จะทำงานเนี่ยก็อ่านหนังสือเยอะเลยเวลาอ่านหนังสือเยอะเลยก็เวลาช่วงนั้นเป็นช่วงเรียน
ค่ะ
ฝึกฝนตัวเองทบทวนเนี่ยครับแล้วก็ทำงาน ทำงานเสร็จ ก็กลับบ้านพักแล้วก็ตื่นเช้ามาเรียนอยู่เนี่ยครับเสาร์อาทิตย์ก็ ลงงานเต็มวัน
อืม
อยู่ในลูปเนี่ยครับ 2 ปี
อืม ตอนนั้นได้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
ก็ได้นอนปกติอยู่นะตอนที่ยังไม่ทำงาน
ปกติอยู่ใช่ไหม
เป็นโชคดีตรงที่ว่ามันได้ทำงานตอนช่วงร้านอาหารคือ5 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มก็กลับบ้านแล้วก็พักผ่อน แต่ถามว่าเหนื่อยมากเหนื่อยมากครับ
อืม <chuckles>
อ่านหนังสือกลางคืนนี่ไม่มีเวลาก็คือกลับบ้านสลบแล้วก็ตื่นเช้ามาต้องไปเรียนเพราะว่ามันไม่ได้ขับรถไปเรียนเองพี่ปุ๊กเนาะ
ค่ะ
เราเดินหมดเลยคือด้วยการเดินมันใช้พลังงานตั้งแต่ออกบ้านจนกลับบ้านคือขานี่ไม่ได้พักเลยครับ
โอ้คืองานพิเศษนี้น้องวินได้อะไรกับมันบ้างคะ
ฝึกหนึ่งความ อดทน
ค่ะ
เอาด้าน ศักยภาพทางร่างกายก่อนนะ
<chuckles> ค่ะ
ด้านความอดทนความอดทนการแบ่งเวลาความกล้าหาญ
ค่ะ
แล้วก็ การฝึกจัดเวลาของตัวเองส่วนด้านภาษาเนี่ยมันแน่นอนได้อยู่แล้วเพราะว่า ถ้าเป็นร้านอาหารแล้วคุณ สื่อสารกันภาษาญี่ปุ่นนะครับ
อือหือ
ภาษาญี่ปุ่น ไควะพื้นฐานแล้วก็ทักษะการฟัง วัฒนธรรมในญี่ปุ่นร้านอาหารการ คนในรูปแบบของญี่ปุ่นรู้หมดเลยนะครับได้เรียนรู้หมดเลย
อ่ะ ค่ะ โอเค ทีนี้มันมีอะไรที่แบบว่า เรารู้สึกไม่ดีกับงานพิเศษบ้างไหมคะ
รู้สึกไม่ได้งานพิเศษ ถ้าเราเจอลูกค้าที่ คือเขาเรียกว่าไงอะแบบอาจจะพูดจาไม่ค่อยดีหรือบางทีเราไม่เข้าใจภาษาที่เขาสื่อสารมาในตอนแรกเนี่ยฮะ
ค่ะ
คือเขาอาจจะไม่ได้ว่าไม่ได้มาประสงสารเราหรือที่จะมาเข้าใจทุกเราทุกคนว่าเราเป็นคนนักเรียนต่างชาตินะเนี่ย
ค่ะ
บางทีเขาจะแบบเอ้ย ทำไมไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยทำกิริยาท่าทางแบบว่าโอ๊ยฉันไม่คุยกับเธอละอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
ก็ทำให้ความรู้สึกเฟลไปณเวลานั้น
อืม
ก็จะมีบ้าง
อย่างน้องวินทำหลายงานเลยเนาะใช่ไหมตอนนั้น
แต่ว่า ใช่
ทำงานอะไรบ้างนะน้อง
ตอนนั้น ทำร้านอาหารไทยแล้วก็
อาหารไทย
ทำแมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์ทำแบบพวก store ด้วยใช่ไหมคะแบบว่าอะไร
ใช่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 เฮ้ยลืมไปเลยพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กทำ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมจำได้
ใช่ทำร้าน ทำงานกับร้านอาหารร้านขาย shop อาหารไทยครับเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย store ใช่ใช่
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็หลากหลายเลยใช่ไหมคะ
ก็จะมีใช่ก็รู้สึก fail ตรงที่ว่าลูกค้าเขาบางทีเราสื่อสารไม่รู้เรื่องเนี่ยครับเขาจะแบบทำให้เรา down บางครั้ง
อื ม ค่ะ
แต่มันเป็นแรงพัฒนาแรงทำให้เราพัฒนาภาษาตัวเองขึ้นนะครับ
อืมตอนนี้ภาษาน้องวินเป็นยังไงแล้วเนี่ย
อืม ภาษา <laughs> เฉยๆไม่รู้อะไรมาวัดอ่ะพี่ปุ๊ก
แหมเรียนมหาลัยได้นี่ก็นะคะ <laughs> โอ
อืม ขอบคุณครับ
ค่ะ อ่ารายได้จากการทำงานพิเศษเนี่ยมัน
ครับ
cover ในการที่น้องวินจะใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นได้ไหม
อืม cover ครับแบบถ้าไม่ช้อปปิ้งนะ
ค่ะ
จะพูดให้ฟังนะว่าไม่ช้อปปิ้ง ไม่สุรุ่ยสุร่าย จัดแจงให้มันถูกต้องนะครับว่ามันมีเพราะญี่ปุ่นมันมีระยะกำหนดเวลาจ่ายเงินอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะคำนวณล่วงหน้าได้เป็นปีๆเลยค่าใช้จ่ายเราอะครับ
ค่ะ
มันก็จะ cover อยู่
อืม
ครับ
มันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเราต้องอดมื้อกินมื้ออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ครับคือข้อดีของร้านอาหารไทยคือเราได้กินข้าวตรงนั้นด้วย
ไม่ อ่าอ่า เขาให้ข้าวมากิน
โชคดีของวินนะครับ
มันก็ save ตรงนั้นได้
ใช่เขาให้เข้ามาซื้อ
อืม
save ตรงนั้นได้ใช่อยู่โรงเรียนแล้วก็แค่4
ใช่
ชั่วโมงแล้วก็กินแค่500 เยน
อือหือ
ตอนนั้นเราก็รอเข้าทำงานแล้วก็ได้กินข้าวก่อนแล้วก็ทำงานพอเลิกงานเราก็เอาข้าวกลับมาบ้านก็ถือว่าเรื่องค่ากินในร้านอาหารไทยก็ช่วยได้เยอะนะครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะต่อมาเรื่องสิ่งที่ยากในระหว่างตอนไปเรียนภาษามีไหม
มีครับมีคือพูดตรงก็คือการควบคุมตัวเองนะครับยากที่สุดก็คือว่าเราทำงานไปด้วย แล้วเราก็ต้องเรียนไปด้วยซึ่งภาษาญี่ปุ่นก็คือเป็นภาษาที่ยากอยู่แล้วดังนั้นการที่เราตัวเองแบบตื่นเช้าขึ้นไปเรียนคืออยู่ที่ไทยอาจจะทำง่ายนะครับเหมือนฟังแล้วเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยสภาพอากาศบ้านที่เนี่ยกับบ้านเราไม่เหมือนกัน
ค่ะ
การเดินทางก็ไม่เหมือนกัน มันมีอิทธิพลหลายอย่างทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกว่า บางวันไม่อยากก้าวไปจากบ้าน <laughs> แบบเหนื่อยแล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องสู้กับพลังตรงนี้เอาต้องสู้กับสิ่งตรงเนี้ย
<chuckles> ค่ะ อืม
อืมแล้วก็เรียนเนี่ยก็ยากแล้วก็สอบมันญี่ปุ่นมีสอบปีแค่ละสองครั้งเนี่ยครับ
ค่ะ
ระยะเวลาที่เราต้องรอสอบเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ โอ้ยเมื่อไหร่จะสอบสักทีเนี่ยเรียนทุกวันเหนื่อยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีช่วงเนี้ยครับที่ว่า รู้สึกลำบาก
อืม
อืม
มันเป็นความยากของคนไทยเราทุกคนเนาะ ด้วยความที่คันจิเราก็สู้เด็กจีนไม่ได้
ใช่ คันจิใช่คันจิก็ยาก
ไวยากรณ์เราก็สู้เด็กเกาหลีไม่ได้เนาะอืม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็ต้อง คูณสองเท่าของพวกเขาอะครับเรียนอะ
ใช่ใช่ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เด็กไทยดูคือพี่อยากให้ดูคนเวียดนามเนาะคือ
ใช่ใช่
คนเวียดนามเขาก็เหมือนเราอ่ะไม่ได้ไม่รู้คันจิเหมือนคนจีนไม่ได้แกรมมาเหมือน
ใช่
คนเกาหลีแถมการพูดยังไม่ได้เหมือนเราเพราะลิ้นเขาจะดูแบบพูดแบบลิ้นสั้นๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยสำเนียงจะไม่เหมือนเราเราจะดีกว่าเนาะใช่แต่เขาคือเด็กเวียดนามที่ไปหลังๆคือเขาเรียนกันจนแบบ
อืม ใช่ใช่ ใช่
เขาได้ไป next step กันเยอะมากเพราะเขามีความพยายามกันเยอะนะอืม
อืมใช่
ใช่
เรียนน่าสุดยอดจริง
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ค่ะอ่ะต่อมาค่ะน้องวินมีความประทับใจดีๆอะไรบ้างตอนไปเรียนภาษาคะ
ๆครับ ประทับใจดีก็คือว่า ได้เจอเพื่อนหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวเขาก็พาเราไปเที่ยวด้วย
อืม
ปีละ2 ถึง 3 ครั้งมันก็ถือว่าเราได้เปิดหูเปิดตา อืมแล้วก็ประทับใจการใช้ สภาพแวดล้อมของที่คนที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ อืม
อืมแล้วก็ระบบ คมนาคมแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ service ของที่เนี่ยครับมันดี ถึงแม้ว่าเราจะเรียนเหนื่อยทำงานหนักมาพอมาออกมาแล้วก็เออมันยังใช้ชีวิตได้แบบ
ค่ะ
ที่ดีอะพี่ฟุก สภาพสังคมที่นี่มันค่อนข้างจะดี
ค่ะ อืม
ประทับใจตรงเนี้ยครับ อืม
ค่ะอืมนอกจากนี้แล้วน้องวินยัง รู้สึกประทับใจอะไรเกี่ยวกับในส่วนของบรรยากาศความเป็นอยู่ของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะบอกว่าไงดีเรามันมีสี่ฤดูอะเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าในแต่ละฤดูมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยอย่างเงี้ยเหมือนในหนังอะ
<laughs>
โอ้
ความเหงาใช่ไหม
ใช่เอ้ยเดี๋ยวฤดูไม้ผลิมาดอกซากุระมาอะไรเงี้ยกิจกรรมมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับการแต่งตัวแล้วก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อาหารการกินมันก็จะเปลี่ยนไปมันสนุกมันมีสีสันในแต่ของละฤดูกาลเหมือนว่าชีวิต
อื ม
สีสันการใช้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปมันก็สนุกตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้ชินแล้วใช่ไหมคะ
ชินนะครับแต่หนาความหนาวยังไม่ชิน
<laughs>
<laughs> หนาวเกินซึ่ง
โอเค หนาวหนาวช่วงนี้เชียงใหม่ก็หนาวนะคะ <chuckles>
ครับโอ้
โอเค ต่อมาค่ะเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นนะคะระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ น้องวินคิดว่าถ้าเรียนให้ได้แบบที่ญี่ปุ่นที่น้องวินเรียนตอนนั้นเนี่ยที่ไทยจะใช้ระยะเวลาเรียนเยอะกว่าไหมหรือว่าที่ญี่ปุ่นจะน้อยกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สำหรับวินแล้ว N2 นี่
น้องวินเรียน 2 ปีใช่ไหม 2 ปีเนาะ
ใช่ภาษาเรียน2 ปี
ค่ะ
แต่ว่าเทียบถึงทักษะการอ่านเนี่ยพอที่ไหนก็น่าจะพอกันแต่ทักษะการฟังและทักษะการพูดที่นี่จะได้เยอะกว่าชัวร์อยู่แล้วมันต้องได้ใช้ภาษาที่เนี่ยครับมันก็เลยทำให้เราพัฒนาภาษาได้เร็วกว่าอยู่ที่ไทยอยู่แล้ว
สรุปว่าข้ามไปเรียนที่ญี่ปุ่นด้านพูดกับด้านฟังจะได้ไวกว่าไทยเนาะ
ใช่ครับอ๋อ
โอเคโอเคค่ะเนี่ยตอนนี้น้องวินเรียนมหาลัยอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยไดโตบุงกะครับ
ค่ะเรียนด้านไหนคะ
เรียนด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
เรียนที่มหาลัยกับเรียนในโรงเรียนภาษามันต่างกันยังไงน้อง
ต่างมากปุ๊ก <laughs> คือเรียนกับคนญี่ปุ่นเนาะ
ยังไง ค่ะ
คือ ไม่รู้นะมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นเนี่ยพูดถึงอาจารย์ก่อนอาจารย์จะพูด จะไม่ค่อยเขียนขึ้นกระดานแกจะมีสไลด์เล็กน้อยมีเอกสารแจก แล้วก็จะพูดของแก เราก็มีหน้าที่ จดสรุปความเข้าใจแล้วก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วก็มี หนักตรงที่ว่าเราต้องเขียน report ส่งต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยครับ
ค่ะ
คือเอา มหาลัยคือเอาความรู้โรงเรียนภาษาทั้งหมดมาใช้ไม่ได้มานั่งเรียนวมโปอะไรละก็คือเรียนเนื้อหาวิชาการหมดเลย
วิชาการแล้วเราได้ plan ไว้ไหมคะว่าถ้าเรียนจบตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วเนาะค่ะ
อืม แพนก็ตั้งใจว่าจะหางานทำที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
อืม
งานเกี่ยวกับด้านไหนเอ่ยน้องวิน
ตอนนี้ยังมองอยู่หลายๆ
หลายๆอย่าง
หลายๆบริษัท
ค่ะ
หลายๆอย่างคืออย่างนี้ครับจะอธิบายให้ฟังว่า ระบบมหาวิทยาลัยที่ไทยกับที่ญี่ปุ่นมันแตกต่างตรงที่ว่า คือสมมติว่าเราจบวิศวะมาใช่ไหมครับเราก็จะไปงานสายวิศวะใช่ไหมพี่โป๊จบดีไซน์มาก็จะไปสายดีไซน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คือของญี่ปุ่นเนี่ย มันเปิดรับทีเดียวพร้อมกันทั้งประเทศใช่ไหมครับ มันก็จะแยกใครแค่ว่าสายวิทย์กับสายศิลป์
ค่ะ
บุงเกกับลิเกเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือคุณจะเข้าบริษัทไหนก็ได้เข้าได้หมดเลย
โอ้
แต่ถ้าเป็นเฉพาะทางเขาก็จะคัดคนด้านเฉพาะทางนะครับ
ค่ะ
เหมือนว่าเขาเข้าไปบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยคือศูนย์ ไปรับไปเริ่มใหม่ไปเรียนรู้ใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะน้องวินได้ทุนเรียนบ้างไหมคะ อ๋อ
ได้แค่ปีเดียวได้เดือนละ5
ค่ะ
มังเพิ่งหมดไป
อ๋อเป็นทุนอะไรทุนต่างชาติหรือว่าทุนยังไงคะ
ครับ เป็นทุนให้เปล่าอะครับ
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอันนั้น
ยากไหมกว่าจะได้ทุนนี้เนาะ
ยากจะร้อง คือต้องเขียนเรียงความเยอะมากครับเขียนเรียงความสอบประวัติ
ค่ะ ค่ะ
สอบสัมภาษณ์
ค่ะ
แต่ว่าได้มาห้ามันก็ถือว่ายังช่วย
แล้วที่เขาเล่าลือกันว่าเข้าไปก่อนแล้วทุนได้เนี่ยค่ะแล้วก็มีทุนให้เยอะสำหรับต่างชาติมันจริงไหมน้อง
ใช่ครับ จริงๆอันดับแรกก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ต้องศึกษามหาลัยใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ในนั้นเนี่ยนักเรียนต่างชาติเนี่ยเขามีทุนอะไรบ้างมาแต่ละปีมันจะมีทั้งทุนในมหาลัยแล้วก็ทุนนอกมหาลัย ก็จะเป็นมูลนิธินี้อันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยครับเข้ามายื่นให้
ค่ะ
แล้วก็สมัครไป
อืม
เราต้องเราจะต้องติดต่อ
ค่ะ
เขาเรียกว่าค้นคว้าตลอดเนี่ยครับ
อืมค่ะ
เออ
แล้ว อ่ามันมีช่วงไหนที่แบบท้อที่สุดไหมอ่ะหรือไม่ว่าจะเรียนภาษาหรือมหาวิทยาลัยมันเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงถึงผ่านจุดนั้นมาได้อ่ะ
ท้อที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท้อมีมันมีบ่อยนะพี่ คือ มันต้องเจออยู่แล้วอ่ะ อยู่ไทยมันก็ต้องเจออ๋อเรื่องความท้อเนี่ยวินทำไงรู้ไหมวินปล่อยทุกอย่างเลยหนึ่งวันไม่ทำอะไร
ค่ะ อื
ก็กลับมาคิดถึงเป้าหมายตัวเองมีเป้าหมายไม่ทิ้งเป้าหมายครับแต่ว่าเหนื่อยวันนี้เหนื่อยขอ
ม
reset เองอะไรเงี้ยก็
อืม
ทำตามที่ตัวเองอยากทำวันต่อมาก็ลุยใหม่อีกรอบหนึง
ค่ะ
ต้องบอกตัวเองว่าทำได้ ตัวเองก็ทำได้มาถึงขนาดนี้แล้วพี่ปุ๊กเคยพูดกับวีครั้งหนึ่งว่าให้นึกถึงวันที่เราอยากจะมา
อืม ค่ะ
แล้วก็เออ
อืม
วันนั้นเราใช่วันนี้เรากระเสือกกระสนเราดิ้นรนที่จะมาเราตั้งใจเรียนเราผ่านอะไรมาแล้วมาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วจุดนี้คือมันใกล้ความสำเร็จของเราแล้วถูกไหมคะไม่ว่าน้องจะผ่านจุดคือ
ใช่ใช่
น้องน้องรู้สึกจุดนั้นคือน้องเหนือกว่าจุดที่น้องอยากมาแล้วอะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เรียนภาษาเรียนมหาลัยหรือว่าทำงานที่ญี่ปุ่นก็ตามทุกจุดที่น้องยืนและน้องท้ออยู่คือน้องดีกว่าตอนที่น้องกำลังแค่ว่าอยากไปญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่มันพัฒนามาแล้วเรื่อยๆมันก็คือพัฒนาต่อไปแค่นั้น
อืม ใช่ ใช่สุดท้ายน้องวินอยากฝากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่อยากแผนที่จะอยากไปเรียนที่ญี่ปุ่นบ้างไหมคะ
ก็ ถ้าเราทำอะไรแล้วมีเป้าหมายอ่ะ คือใครๆก็พูดกันเนาะมีเป้าหมายแล้วมันต้องทำให้สำเร็จอะเนาะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือให้คิดถึงวันที่เราอยากจะไปอยากจะมาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ถ้าเราท้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดถึงความฝันเป้าหมายของเราว่าเราอยากทำอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ถึงจุดนั้นจริงๆเพราะว่าจะเข้ามหาลัยมันไปไม่ได้จริงๆมาเรียนสองเรียนโรงเรียนภาษา2 ปี อะไรนั้นจะกลับไทย ก็ว่าก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็อยากให้สู้ๆ แล้วก็ ไม่ให้ท้อ เพราะคนญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่นทุกคน
อืม
หนักกว่าเด็กไทยเยอะมาก
ใช่
วัย17-18นี่คือเขาทำงานกันตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วเขาก็ รับผิดชอบตัวเองตั้งแต่อยู่มัธยมปลายแล้วคือเด็กญี่ปุ่นนับถือเพราะเขาแบบว่า ขยันแล้วก็มุ่งมานะทุกคนจริงๆอืม
อืม ใช่ใช่ค่ะ ก็ ยังไงต้องขอบคุณน้องวินมากๆเลยนะคะวันนี้เสียสละมาให้พี่สัมภาษณ์ค่ะก็ยังไงเดี๋ยววันหลังพี่อาจจะมาเป็นหัวข้ออื่นจะมาเชิญน้องวินมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับได้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ